เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม แบ่งปันความเข้าใจ จัดการน้ำวางแผนด้วยสองมือของเรา เพื่อเธอด้วยธรรม
ชุมชนตำบลสายนาวัง อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ มีลำห้วยสายนาและลำห้วยมโน โอบล้อมรอบเมือง แต่ประสบปัญหาน้ำหลากและน้ำแล้งมานานกว่า สามสิบแปด ปี เพราะขาดแหล่งกักเก็บสำรองน้ำและแหล่งน้ำไม่เชื่อมต่อกัน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มีพระราชดำริให้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำพะยางตอนบน เพื่อขยายพื้นที่รับน้ำชลประทานได้มากขึ้น และพระราชทานแนวทางการทำเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่ ที่บ้านแดนสามัคคี อำเภอเขาวง เป็นแห่งแรกของประเทศไทย ต่อมาได้ขยายแนวคิดมายังชุมชนตำบลสายนาวัง ชุมชนแห่งนี้ได้น้อมนำแนวพระราชดำริมาใช้ โดยได้ร่วมกันฟื้นฟูลำห้วยสายนา และลำห้วยมโน มีคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำตำบลสายนาวัง บริหารจัดการน้ำในฤดูแล้ง ให้สัมพันธ์และสอดคล้องเป็นธรรมทั้งระบบ มีปริมาณน้ำพอเพียง ครอบคลุมทั้งตำบล ชุมชนได้ประยุกต์แนวพระราชดำริเรื่องระบบอ่างพวง เชื่อมอ่างเก็บน้ำ ลำห้วย เข้าสู่สระน้ำประจำไร่นา ชุมชนยังคงรักษาการทำเกษตรพื้นบ้าน เชื้อสายภูไทย เกษตรสัมมปิ และดำเนินงานเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่ จัดรูปแปลงเกษตร วางระบบน้ำ วางแผนเพาะปลูกร่วมกัน การน้อมนำแนวพระราชดำริมาถ่ายทอดสู่การลงมือทำด้วยความทุ่มเท ทำให้ชุมชนแห่งนี้มีความมั่นคงน้ำ อาหาร รายได้ และครอบครัวอยู่ดีมีสุข เป็นหนึ่งในต้นแบบความสำเร็จให้กับชุมชนอื่น ต่อไป